เย้
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนาทีทอง
ซื้อง่ายได้ของจริง
ซื้อง่ายได้ของจริง นาทีทองวันนี้เราเอาสินค้าดีๆ ราคาประหยัดมาเสิร์ฟคุณผู้ชมถึงหน้าจอเลยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ
แหมและที่สำคัญค่ะวันนี้พบกับเราสองคนค่ะเชอรี่ค่ะ
กิฟค่ะ
นาทีทองแบบนี้อย่างที่น้องกิฟบอกไปนะคะว่าเราต้องมีความพิเศษแบบนี้เนี่ยมาเสิร์ฟกันอย่างแน่นอนและใครที่กำลังมองหาค่ะตัวช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟนะคะวันนี้ค่ะเรามีมาฝากกันถึง2ชุดด้วยกันไม่ให้เสียเวลาค่ะมาเริ่มต้นกันที่เซตแรกที่เชอรี่กันก่อนเลยค่ะสำหรับเซตที่1ค่ะเป็นในส่วนของไฟโซลาร์เซลล์นะคะซึ่งเหมาะมากๆเลยก็คือเอาไว้ติดตามถนนนั่นเองนะคะสำหรับเซตที่1ค่ะไฟถนนโซลาร์เซลล์150 วัตต์ค่ะอยู่ด้านหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะที่ท่านเห็นอยู่ค่ะด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกปัดนะคะโคมไฟ LED จำนวน324 ดวงค่ะที่อยู่ที่นี่ส่วนด้านหลังค่ะก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะและยังไม่พอแบตของเขาค่ะเป็นแบตลิเธียมนะคะซึ่งอยู่ที่ 15,000 แอมป์ด้วยการสามารถใช้ได้แบบยาวนานมากๆแล้วที่สำคัญคืออันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าโอ้โหผ่านมาตรฐานค่ะ IP67 มาเรียบร้อยแล้ว
ว้าว
ซึ่ง IP67 ค่ะก็คือมาตรฐานในเรื่องของการ ยืนยันมาว่ากันฝุ่นกันแดดกันฝนค่ะทุกอย่างเลยแล้วก็ในเรื่องของความส่องสว่างของเขาค่ะส่องได้ 15-24 เซนติเมตรด้วยกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ส่องสว่างโดยรวมค่ะไกลนะคะแล้วก็ครอบคลุมได้ถึง 90 ตารางเมตรด้วยกันเลย
ว้าว แบบนี้ก็ทั้งกว้างแล้วก็ไกลด้วยใช่ไหมคะ
คุ้มมาก ใช่ถูกต้องคือชุดนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับติดในซอยในหมู่บ้านนะคะหรือว่าจะเป็นในสวนในไร่ในนาของเรานะคะที่ต้องการประหยัดไฟค่ะและวันนี้ค่ะมาพร้อมกับความพิเศษกันมากๆเลยนะคะสำหรับเซตนี้ค่ะจากราคาปกติอยู่ที่ 4,300 บาทแต่ถ้าท่านสั่งซื้อในช่วงนาทีทองแบบนี้ค่ะเหลือเพียง 1,590 บาทเท่านั้นจ้า
ว้าว
แต่ยังไม่พอนะน้องกิฟคุณผู้ชม้ค่ะราคาดีแบบนี้แล้วแต่ถ้าท่านสั่งตอนนี้ค่ะซื้อ2ชุดแถมไปเลยอีก1ชุ
วู โอ้สุดยอดมากๆเลย
ดนะ
แล้วเขามีของแถมมาให้ไหมคะ
โอ้โหอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่ว่าราคาประหยัดแล้วไม่มีของแถมนะสำหรับในชุดนี้ค่ะเรามีรีโมทคอนโทรลค่ะควบคุมการใช้งานด้วยนะคะสามารถตั้งกันได้เลยค่ะที่รีโมทนะคะแล้วก็ยังมีค่ะนี่เลยค่ะเป็นขายึดนะคะเอาไปติดได้เลยจะติดที่รั้วจะติดที่หลังคาหรือว่าที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการความสว่างค่ะประหยัดมากคุ้มมากคือเรียกง่ายๆเลยว่าประหยัดค่าไฟ0 บาทเลยเพราะอะไรเพราะว่าบ้านเราเนี่ยแดดมันเยอะไง
สุดยอด โอ้โหเหมาะมากๆเลยกับแดดเมือง่ไทยนะ
ใช แล้วก็เวลาที่ใช้งานค่ะก็ง่ายมากๆเลยค่ะเอาไปตากแดดก่อนก็คือ เอาไอ้ตัวที่มันเป็นตัวแผงโซลาร์เซลล์ค่ะที่อยู่ด้านหลังค่ะไปรับแดดนะคะประมาณ
ที่แผง
6-8 ชั่วโมงเท่านี้เองโอ้โหก็สามารถใช้ได้แล้วหรือเราก็เลือกจุดก็ได้ค่ะตรงจุดไหนนะที่แบบรับแสงได้อย่างเต็มๆก็แค่นี้เองประหยัดค่าไฟไปเรียบร้อยแล้วจ้า
สุดยอดมากๆเลยนะคะของพี่เชอรี่ว่าเด็ดแล้วใช่ไหมคะของกิฟเด็ดกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาจะเป็นไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์200 วัตต์ค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหกำลังไฟแรงมากๆเลยนะคะเขาจะช่วยทำให้สว่างกว้างสว่างไกลค่ะสว่างไกลได้ถึงหลายเมตรเลยนะคะพี่เชอรี่ค่ะ
โอ้โห
นอกจากนั้นยังผ่านมาตรฐาน IP67 ด้วยนะคะช่วยทำให้กันแดดกันฝนกันน้ำกันฝุ่นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โห
ในสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยเขาประกอบไปด้วยหลอดไฟ LED คุณภาพสูงถึง 360 ดวงเลยนะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะยังมาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลค่ะควบคุมการเปิดปิดอัตโนมัติหรือว่าเพิ่มหรือลดแสงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะชุดนี้เนี่ยราคาปกติอยู่ที่
ค่ะ โอ้โห
4,980 บาทค่ะแต่วันนี้เราขายเพียงแค่ 1,999 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ประหยัดมากถ้าซื้อตอนนี้ยังมีความพิเศษเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีค่ะพี่เชอรี่ค่ะถ้าใครที่ซื้อวันนี้2ชุดนะคะรับไปเลยฟรีๆอีก1ชุดทันทีเลยค่ะ
โอ้โห คุ้มมากซื้อ2แถม1กันไปเลยกับความพิเศษวันนี้คือจริงๆแล้วจะบอกว่าทั้งเซตที่1นะคะแล้วก็เซตที่2เนี่ยเขามาครบมากๆเลยในชุดของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งรีโมทอย่างที่น้องกิฟบอกค่ะสำหรับรีโมทเนี่ยจะเป็นตัวควบคุมการเปิดปิดนะคะในส่วนของการทำงานของเขาแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการตั้งด้วยว่าจะให้แสงไฟเนี่ยสว่างขนาดไหนนะคะและที่สำคัญคือทั้ง2ชุดค่ะเขามีระบบเซ็นเซอร์จะเหมือนลูกบอลนะคะที่อยู่ด้านหน้าซึ่งเซ็นเซอร์เนี่ยจะไวมากๆเลยซึ่งเราสามารถตั้งที่รีโมทได้เลยนะว่าเราจะให้สว่างเนี่ยตลอดทั้งคืนก็ได้หรือจะเลือกเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่ามีใครเดินผ่านไปมาใช่ไหมคะไฟก็จะสว่างขึ้นแล้วพอคนเดินเลยผ่านไปก็ดับลงแบบนี้ก็ได้คือเราสามารถควบคุมที่รีโมทของเราได้เลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะเหมาะมากๆเลยนะคะกับการใช้โซลาร์เซลล์กับประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีแผงไฟนะคะมีขายึดมีรีโมทและยังไม่พอแหมเดี๋ยวจะบอกว่าอ้าวแล้วไม่มีตัวยึดมาให้เหรอมีค่ะในชุดนี้เนี่ยเขามีสกรูนะคะมาให้อีก4ตัวด้วยกันในเซตนะครบเลยเดี๋ยวเขาจะบอกอ้าวมีแค่ขายึดแล้วไม่มีตัวช่วยในเรื่องของการยึดมาเหรออะไรแบบนี้นะคุ้มมาก
โอ้โห ก็คือสามารถที่จะเอาไปติดตั้งได้เลยทันทีโอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะและที่สำคัญนะคะรับประกันคุณภาพ1ปีเต็มนะคะคุณผู้ชมค่ะสุดยอดมากๆเลย
ถูกต้องติดตั้งก็ง่ายง่าย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าการรับประกันของเราค่ะกล้าบอกได้เลยว่าไม่มีที่ไหนแล้วค่ะเขารับประกันได้ยาวนานขนาดถึง1ปีแบบนี้แต่ถ้าท่านสั่งซื้อกับเราค่ะรับประกันถึง1ปีย ยาวๆกันไปเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะสำหรับเซตที่1ค่ะเป็นไฟถนนโซลาร์เซลล์นะคะอย่างที่ชลีบอกไปเอาไปติดกันได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในซอยนะคะตามหมู่บ้านหรือว่าจะเป็นในบ้านของเราเองนะคะถนนในบ้านเราหรือจะเป็นที่ไร่ที่สวนที่นาที่ไหนก็ได้ค่ะที่ต้องการความสว่างนะคะสำหรับเซตนี้ค่ะราคาปกติของเขาต้องบอกเลยว่าลดเยอะมากราคาปกติ 4,300 บาทค่ะแต่วันนี้เหลือเพียง 1,590 บาทแต่ถ้าเกิดว่าท่านสั่งซื้อในช่วงนาทีทองแบบนี้ค่ะราคาพิเศษยังไม่พอซื้อ2ชุดแถมฟรีกันไปเลยอีก1ชุดไปเล
ว้าวมาของกิฟบ้างค่ะ
ย
คุณผู้ชมค่ะ จะเป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์200 วัตต์นะคะกำลังไฟเนี่ยแรงมากๆเลยนะคะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 4,980 บาทค่ะ แต่วันนี้เราขายเพียงแค่ 1,999 บาทเท่านั้นเองค่ะ ซื้อ 2 ชุดแถมฟรีอีก 1 ชุดทันทีเลยนะคะ
โอ้โหคุ้มมากเลยคือจะบอกว่าทั้งเซตที่1เซตที่2เนี่ยเหมาะมากในเรื่องของการประหยัดไฟนะคะเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่เราบอกไปว่าค่าไฟเนี่ยโอ้โห สูงมากแพงมาก
แพงมหาศาลคืออะไรก็ตามที่มันช่วยทำให้เราลดค่าใช้จ่ายได้เราก็ควรจะใช้เนาะ
เหมาะมาก ดังนั้นค่ะทั้ง2เซตในวันนี้เนี่ยลดกันแบบว่าเขาเรียกได้ว่าเป็นการคืนกำไรสำหรับผู้ที่ชมในเรื่องของนาทีทองวันนี้นะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเสียงแบบว่าสั่งกันเข้ามานี่เยอะมาก
กริ้งกลางด้านหลังเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าราคาค่ะประหยัดมากจริงๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องไปดูแลอะไรเขามากเพราะอันนี้เนี่ยผ่านนะคะในส่วนของมาตรฐาน IP67 ซึ่งการันตีอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกันฝุ่นนะคะทนแดดทนฝนทนน้ำดังนั้นค่ะสามารถใช้ไปได้อย่างยาวๆสบายใจกันได้เลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยนะคะว่าเดี๋ยวพอใช้ไปนานๆมันจะช็อตหรือเปล่าเพราะอันนี้เนี่ยเป็นแผงไฟโซลาร์เซลล์นั่นเองปลอดภัยคงทนอย่างแน่นอนนะจ๊ะบอกเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะให้คุณจ่ายค่าไฟเพียงแค่0 บาทเท่านั้นเองนะคะประหยัดมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็สว่างไกลสว่างนานกับความคุ้มค่าแบบนี้มีเฉพาะแค่นาทีทองเท่านั้นแล้วเราจะบอกว่าเราไม่ได้มีมากันบ่อยๆคือห่างหายไปนานมากเลยนะคะกับในส่วนของโปรโมชั่นค่ะของตัวช่วยดีๆแบบนี้ค่ะกับตัวไฟโซลาร์เซลล์ทั้ง2เซตไม่ว่าจะเป็นเซตที่1นะคะหรือว่าจะเป็นเซตที่2ของทางน้องกิฟเซตไหนก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าท่านต้องตัดสินใจแล้วก็สั่งซื้อตอนนี้เลยกับความคุ้มค่าความพิเศษแบบนี้นะจ๊ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะกับสินค้าของเรานะคะเดี๋ยวเรามาย้ำโปรโมชั่นก่อนปิดท้ายกันหน่อยนะคะเซตแรกค่ะจะเป็นไฟถนนโซลาร์เซลล์ค่ะราคาปกติ
ค่ะ
4,300 บาทนะคะแต่วันนี้เราขายเพียงแค่ 1,590 บาทค่ะถ้าใครที่ซื้อวันนี้ 2 ชุดนะคะแถมฟรีไปเลยอีก 1 ชุดค่ะเซตที่ 2 ค่ะไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์200 วัตต์ค่ะราคาปกติ 1,980 บาทค่ะ แต่วันนี้เราขายเพียงแค่ 1,999 บาทเท่านั้นเองค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ซื้อ 2 ชุดแถมฟรีอีก 1 ชุดค่ะ
คุ้มค่ามาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซตที่ 1 หรือเซตที่ 2 แต่ว่าตอนนี้เวลาของเราเป็นยังไงคะน้องก
โอ้โหเวลาของเราเหลือเพียงแค่ไม่ถึง
ิ ฟต์
1 นาทีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นรีบโทรสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ
กับความคุ้มค่าและก็ความพิเศษแบบนี้ค่ะในนาทีทองเจอกับเชอรี่แล้วก็น้องกิฟได้นะคะ แต่ว่าครั้งต่อไปค่ะ เราจะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆ มาฝากก็อย่าลืมติดตามเราสองคนสำหรับวันนี้ค่ะ เวลาหมดแล้วขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ